จะพาคุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์ชุลมุนที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาประมาณตีสี่ครึ่งครับเจ้าหน้าที่ตำรวจของพัทยาชลบุรีเขาตั้งด่านแล้วก็ไปตรวจค้นรถโตโยต้าแคมรี่คันนี้แล้วก็ยื้อยุดฉุดกระชากตามที่คุณผู้ชมเห็น พอเข้าไปตรวจบริเวณที่อยู่ในคลิปนี้นะครับอยู่แถวหน้าห้างแมคโคร รถเก๋งคันนี้ไม่ยอมให้ตรวจภายในไปพบยื้อยุดฉุดกระชากกับคนขับที่ชื่อว่านายสุรศักดิ์ ดำรงกับนายเตชพัฒน์ โหละบุตรมาด้วยกันแล้วสภาพมึนเมาทั้งคู่เจ้าหน้าที่ตรวจวัดแอลกอฮอล์ในลมหายใจก็พบว่ามีระดับแอลกอฮอล์อยู่ในระดับสูงจึงแจ้งข้อหาเมาแล้วขับปรากฏว่า นายเดชพัฒน์ซึ่งนั่งด้วยนั่งโดยสารมาด้วยแสดงความไม่พอใจต่อว่าเจ้าหน้าที่แล้วอ้างว่าทำงานอยู่สถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งรู้จักกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ถ้ารู้ประวัติแล้วจะไม่กล้ายุ่งแต่ท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่ก็ต้องบังคับใช้กฎหมายนะครับคือพยายามที่จะไปพูดเคลียร์ให้สงบสติอารมณ์แต่ก็เจอนายเตชพัฒน์คนนี้ใช้แขนล็อกด้วยเจ้าหน้าที่ก็ต้องกรูไปช่วยออกมาในลักษณะแบบนี้ระหว่างที่ควบคุมตัวมีเหตุการณ์ประหลาดก็คือมีชายลึกลับโทรศัพท์เข้ามาหาทางตำรวจอ้างว่าเป็นนายตำรวจยศผู้กำกับการอยู่สถานีตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรภาคที่สองพยายามขอเคลียร์ให้ปล่อยตัวผู้กระทำผิดทั้งคู่แต่ทางตำรวจที่พัทยาก็ไม่สนใจยืนยันจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายอันนี้ก็เกิดขึ้นเช้ามืดแล้วก็เป็นภาพที่ไม่น่าดูสักเท่าไหร่นะครับแล้วทางตำรวจเขาก็ส่งเรื่องต่อไปด้วยครับ
อันนี้น่าสนใจนะฮะว่าตำรวจคนที่โทรเข้ามาพยายามเคลียร์เนี่ยเป็นใคร แล้วขณะเดียวกันก็คนที่อ้างตัวเป็นผู้สื่อข่าวของทีวีช่องหนึ่งเนี่ยนะฮะก็ต้องไปเช็คด้วยว่าตกลงแล้วจริงหรือไม่จริงยังไงขณะเดียวกันนะฮะวันนี้มีข้อมูลออกมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมาและขับนะครับโดยประธานชมรมขับเคลื่อนวิชาการเพื่อวิจัยความสุขชุมชนหรือว่าซุปเปอร์โพลดร.นพดล
ครับ
กันนิกาก็เปิดเผยผลสำรวจครับกรณีเมาและขับนะครับเป็นการไปสอบถามประชาชนทุกสาขาอาชีพ หนึ่งพันสี่ ตัวอย่างด้วยกัน กลุ่มตัวอย่างร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ ครับระบุว่าพฤติกรรมในการขับรถที่เป็นสาเหตุสำคัญทำให้เกิดอุบัติเหตุอันดับหนึ่งก็คือเมาแล้วขับครับรองมาก็คือการใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับรถอันดับที่สามก็คือการขับรถออกจากซอยโดยที่ไม่ยอมหยุดนะฮะคือปกติเขาต้องให้หยุดชะลอไว้ก่อนดูรถทางตรงมาแต่ว่าอันนี้ไม่ยอมหยุดนะครับก็เป็นสาเหตุอันดับที่สามส่วนอันดับที่สี่ก็คือการใช้ความเร็วเกินกำหนดครับ
ครับ
ถามต่อไปฮะเพราะว่ามีแนวคิดว่าต่อไปนี้คนที่เมาแล้วขับคนที่นั่งมาด้วยเนี่ยจะต้องรับโทษด้วยไหมหากว่าไปจับกุมคนเมาแล้วขับได้มีคนที่เห็นด้วยว่าคนนั่งมาเนี่ยนะฮะควรจะรับโทษด้วย มีอยู่ที่ เจ็ดสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นด้วย สามสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายครับกรณีเรื่องของคนที่จัดเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงตัวของเหล้าของเครื่องดื่มมึนเมาเนี่ยนะฮะมีความเห็นด้วยหรือไม่ถ้าเกิดสมมุติว่าจะไปเพิ่มโทษกับคนที่จัดงานแล้วก็เลี้ยงสุราปรากฏว่ามีคนเห็นด้วยคือ ห้าสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้า ขอแพ้ สี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่เห็นด้วยนะครับ
ครับยังคงเน้นย้ำนะครับเมาไม่ขับดื่มไม่ขับ